สบายดีเนาะทุกคน มาพบกับช่องยูทูบของสาว Maylee คือเก่าเนาะ มื้อนี้เสียงแหบๆ หน่อยหนึ่งทุกคน เป็นไข้เนาะ <laughs> โอ้โห บรรยากาศ อันนี้กะตะกร้าเนาะ สาว Maylee หว่านแล้วเนาะ หว่านได้สองตา มื้อนี้สิพาทุกคนไปเลาะเก็บเอาหมากม่วงเนาะทุกคน เก็บหมากม่วง ต่อยต่อย เด้ทุกคน กกหมากม่วง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าทุกคน บรรยากาศยามแลง นี่ก็เป็นไข้ทุกคนเอ้ย เป็นไข้ได้หลายมื้อแล้วเนาะ เลยบ่ได้อัดคลิปให้ FC ทุกคนได้เบิ่ง <coughs> หมากม่วงต่อยต่อย แล้วก็หลานชายเนาะทุกคน บรรยากาศยามแลง ไปต่อยเอาหมากม่วงเลยเนาะทุกคน มาไว้เฮ็ดหมากม่วงเปี่ยงเนาะทุกคน หมากม่วงแผ่น ต้นลม มันหมากม่วงหล่นทุกคนเอ้ย เก็บเบิดแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาสิสะเหลาเอาใหม่เนาะทุกคน
เอาบ่ได้
เหยียบดู บ่แพ้ บ่แพ้ฮอดไม้ซ้ำทุกคนเอ้ย มาเหยียบใหม่ มาเหยียบใหม่ ตะกร้าก็ออกแล้วเนาะทุกคน ตะกร้าออกแล้ว เหยียบดีๆ นะ โอ้โห แซ่บแซ่บแซ่บ สุกแล้ว หมากสุกทุกคน
เทิงสุด
บ่ตกว่ะ
เทิงก็มันบ่ตก
มันหมดเลย
จักเป็นหยังมันบ่โต มันบ่โต มันมาดิ อีรุดขึ้นไปแล้วตกทีละอันทีละอัน บัดอีรุดขึ้นน่ะ มันสุก นุ่ม เขาบ่สุกงัวกิน มันแล้วเกือบซื้อ
เกือบ
เกือบ
สุกแล้ว สุกบ่
เกือบเลย
ไม้มันหนัก ไม้มันหนักโพดทุกคนเอ้ย โห เบิ่งแหน่ จนเอาฮอดบ่แพ้เนาะ โห เบิ่งแต่คนยกไม้นี่ทุกคน น้อยๆ จ่อยๆ นี่
อีรุดฮอดบ่แพ้ซ้ำ เออ ว่ามันหา หมากว่าสุก เออ เกือบแล้ว หมากนั่นมันดี
ตก ตก ตก
ตกเลย พี่ โอ้ ดิบอันนี้ค่ะ ดิบแข็ง
บ่แพ้ทุกคน เครือมะม่วงนะ มันบ่ได้ล้มเนาะทุกคนน่ะ เฮาต่อยเอา มันต่อยบ่ได้เนาะ ไม้ต่อยมัน ไม้แม่นหั้นแหละทุกคน ไม้ผากนั่นล่ะ มันหัก มันอ่อนๆ หนึ่ง เอาก็บ่แพ้นะ ได้หน่อยเดียวหนึ่ง ไป สิพาไปเลาะเบิ่งตะกร้าตัวเฮาหว่านเลยเนาะทุกคน ทุกคน กล้าที่เฮาหว่าน อ่ะ กินเถอะเบิ่งแหน่ มืดแล้วทุกคน มืดแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 โมงแลงแล้วทุกคน เดี๋ยวสิกินมะม่วงเบิ่ง มะม่วงสุก มะม่วงกระสอทุกคน
เราดูดเอาในกาบมัน มันแซ่บ
งัวกับพวกงัว <coughs> ขออนุญาตเด้อทุกคน <laughs> Maylee เป็นไข้เนาะ บ่สบาย หวานหรือส้ม
ส้ม
มันสุกมีหลาย ตามธรรมชาติบ้านเฮาเนาะทุกคน ป๊าดโท้ ส้มหรือหวาน
ตัวนี้ โอ้ ใส่
หวาน หวานบ่ มาเบิ่งตะกร้าเฮาทุกคน หว่านกล้าแล้ว ออกแล้วทุกคน
ออกนิดนึง
พาไปเบิ่งไฮ่ที่สอง มาดำนาซอยเด้อทุกคน FC ทุกคน ปีนี้ <laughs> เฮ็ดนาบ่ไหวแล้ว เมื่อย อุ้ย อุ้ย ไถหดละ โอ้ น้ำหนองสระก็เต็มตาฝั่ง